بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ثانيا ประเด็นที่สองในเรื่องของฮิกมะห์ วิทยาปัญญา ความลับของการถือศีลอดหรือผลประโยชน์ที่ในเชิงลึกในเชิงจิตวิญญาณ ที่การถือศีลอดนั้นให้กับเรา ซาเนียนข้อที่สองอินนะชะฮรรอมฎอนชะฮรุนกุดซียุน ในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์ เป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นความยิ่งใหญ่ไม่ใช่เป็นเดือนธรรมดาให้เรารู้ว่าโอ้เป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์นะพูดใช้ศัพท์ง่ายๆบัยนะอัชฮุริสซานะติกุลลิฮาระหว่างเดือนทั้งปีทั้งหมดเลยระหว่าง12เดือน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์ ในเดือนนี้อัลลอฮ์ต้องการอะไรล่ะยูริดุลลอฮุอัซซะวะญัลละมินอิบาดิฮิอัลลอฮ์ต้องการจากบ่าวของพระองค์ต้องการอะไรล่ะ หนึ่งไอยยัมลิอูฮุ บิตตออาต ให้เขาเติมเต็ม นะ เติมเต็มตัวของเขาบิตตออาตโดยการทำความดีต่างๆวัลกุรบาตและในการสร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ให้เดือนรอมฎอนมาเนี่ยเป็นโอกาสเป็นของขวัญ พิเศษที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาในเดือนนี้ บางหะดีษแม้แต่ <coughs> การนอนเนี่ยยังเป็นอิบาดะห์แต่ไม่ได้หมายความว่า ให้อยู่ทำอิบาดะห์กับการนอนนะ ก็คือเรื่องโดยฮาลาลโดยเรื่องโดยทั่วๆไปเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้ภาคผลเป็นความดี ของที่เป็นซุนนะห์อัลลอฮ์ก็จะยกระดับให้เป็นของฟัรดูของฟัรดูอัลลอฮ์ก็จะยกระดับให้ มากกว่า70เท่า นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาโอกาสในทำความดีมีคืนไลลาตุลกอดร์ประตูนรกถูกปิดประตูสวรรค์ถูกเปิด เป็นเดือนที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นโอกาสที่เราจะต้องฉวยในการทำความดีปรับปรุงจิตใจเรา กระชับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ด้วยการตออะห์ทำความดีนึกว่าอ๋อเป็นเดือนพิเศษนะที่เรามาต้องมากระชับตัวเราฝึกตัวเราเปลี่ยนแปลงตัวเราให้ได้ในเดือนรอมฎอนนี้ โดยการละในสิ่งที่ไม่ดีออกไปและทำในสิ่งที่ดีๆให้ชีวิตของเราเนี่ยคุ้นเคยกับสิ่งที่ดีๆไม่ใช่เพียงแค่คุ้นเคยอยู่การนอนพยายามสลัดออกไป นะ ให้ ห่างจากตัวเรา วะยุฮักกิกูฟีฮิอัสมามะอานีและให้อัลลอฮ์อยู่ต้องการให้มนุษย์ให้บ่าวของพระองค์นั้นเกิดขึ้นจริงให้เป็นจริง อะไรล่ะอัสมามาอานีความหมายสูงสุดของความหมาย อัสมาเนี่ยสูงสุดมาอานีความหมายอุบูดียะติมลิลละห์การเป็นบ่าวของ เขากับอัลลอฮ์การเป็นบ่าวที่มีกับอัลลอฮ์ เราเนี่ยเป็นอับดุล เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์นั้นเป็นมะบูดเป็นผู้ที่ได้รับการสักการะ เรานั้นเป็นอาบิดเป็นผู้ที่สักการะอัลลอฮ์นั้นเป็นมะบูดเป็นมะลู ลาอิลาฮะเนี่ยแปลว่าเป็นลามะแปลว่ามะบูดไม่มีผู้ใดที่ได้รับการสักการะที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์นั้นให้คำคำนี้เป็นจริง เรามีพระเจ้าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ทำความดี นั้นอัลลอฮ์ต้องการให้เกิดขึ้นจริงในเดือนนี้เพราะเดือนนี้เป็นเดือนศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เพราะเราทำความดีโอกาสในทำความดีมากมายเลย ขึ้นมา ว่าให้ฮาตุ ไฮฮาตเป็นอิสมฟิอิลมาฎี แต่ ว่าให้ฮาตุ ความแตกต่างหรือความห่างไกล ห่างไกล ไฮฮาตุ แต่ความแตกต่างหรือความห่างไกลคืออะไรล่ะไอยะตะฮักกะไอยะตะฮักกะซาลิกะ ที่มันจะเกิดสิ่งดังกล่าวจะเกิดขึ้นจริงได้การที่เราจะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อย่างดีการที่เราจะตออะห์กับอัลลอฮ์ มันจะเป็นเรื่องห่างไกลมาก คำว่าไฮฮาตมันจะเป็นความแตกต่างมันจะเป็นความห่างไกลจากจุดประสงค์ที่อัลลอฮ์ให้กับเรามา อามามะ มาวาอิดิตออามถ้าหากว่าเขาอยู่ต่อหน้าโต๊ะอาหารกินอยู่กินสะดวกสบาย มีการกินมีการอยู่สบาย วะฟีมายาลิซิชชะรอบหรืออยู่ใน สถานที่ในการดื่ม มันก็จะย้อนแย้งกันง่ายๆไฮอาร์ตย้อนแย้งกันและมันจะแตกต่างกัน จากเดือนที่มันจะต้องทำอิบาดะห์ทำความดีเรากินเราดื่มเราสนุกมันจะแตกต่างกันเลย มันจะห่างไกลกันมันจะย้อนแย้งกัน ไฮอาร์ตแปลว่าแตกต่างหรือว่าย้อนแย้งกันก็ได้นะ วะบะดะอิมติลาอิลมิอดะห์และ มันจะย้อนแย้งกันเลยหลังจากที่กระเพาะเรานั้นเต็มไปด้วยอาหารมันจะทำความดีมันก็จะน้อยแล้ว วะตอซออุดุอับคิเราะติตออามและมันอยู่กับกลิ่นไอ อับคิเราะห์ กลิ่นไอกลิ่นของอาหาร กลิ่นของอาหารนั้นตอซออัตแปลว่ามันก็โชย มันก็จะขึ้นนี่มันก็จะโชย กลิ่นของอาหารนั้นก็จะโชย กลิ่นของอาหารที่มันโชยเอลัลฟิกรีวัดดิมักโชยไปสู่ในความคิดแล้วก็มันสมองก็คือคิดแต่เรื่องการกิน คิดแต่เรื่องของรสชาติของอาหารมันคนละเรื่องกันมันจะย้อนแย้งกัน ถ้าหากว่าเราไม่ได้ถือบวชฉะนั้นอัลลอฮ์ให้เราได้ถือบวช อัลลอฮ์ให้เดือนบวชเป็นเดือนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้หาโอกาสกุบเราะห์ สร้างความตะกรุบกับอัลลอฮ์ความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ นะโดยการที่จะทำเราออกห่างจากปัจจัย ที่จะชักนำให้เรา นะออกนอกลู่นอกทางค้านกับประเด็นนี้ก็คือให้เราอยู่ให้เราได้อดอาหารง่ายๆลองคิดจินตนาการดูถ้าหากโอ้โหเดือนบวชเดือนศักดิ์สิทธิ์แล้วอยู่กับโต๊ะอาหารอยู่กับการกินการดื่มอยู่กับ เรื่องของดุนยามันย้อนแย้งกัน ดังนั้นอัลลอฮ์จึงให้ว่าในโอกาสดีๆแบบนี้ในเดือนแห่งการศักดิ์สิทธิ์การทำความดีแบบนี้ก็คือให้อด ให้ได้นึกถึงอัลลอฮ์นึกถึงเรื่องของอาคิเราะห์ นั่นคือในประเด็นนะประเด็นที่อัลลอฮ์ให้กับเรามา ฟะกานะฟีชะรีอะติศยามิฮาซาชะฮรีดังนั้นขึ้นใหม่นะ ในชะรีอะห์ในบทบัญญัติในการถือศีลอดในเดือนนี้ ไอซาเราะห์ ซาบีลิน เป็นแนวทางที่ง่ายที่สุดลิลกิยามในการยืนหยัดบิฮักกิฮีกับสิทธิของเดือนนี้ ดังนั้นชะรีอะห์บทบัญญัติในการถือศีลอดให้เราอดอาหารงดเว้นอดอาหารให้เราอดบาป ให้เราบวชดุนยานี่คือชะรีอะห์ในเดือนนี้ มันทำให้เรานั้นง่ายในการที่จะยืนหยัดสัมผัสว่าอ๋อเดือนนี้ต้องเดือนตะกรุบเดือนศักดิ์สิทธิ์ต้องทำความดีกับอัลลอฮ์ แบบนี้เอง วะอาดาอิ วาญิบิลอุบูดียะติฟีฮิและในการปฏิบัติสิ่งที่จำเป็น วาญิบอุบูดียะห์สิ่งที่จำเป็นในการสักการะกับอัลลอฮ์ในเดือนนี้สามารถที่จะทำได้ ในการถือศีลอด เพราะกระบวนการหลักการในการถือศีลอดในเดือนนี้ใช้ให้เราในตอนกลางวันใช้ให้เราได้ สัมผัสกับความบริสุทธิ์ จากบาปคือบวชบาปบวชนับซูเป็นกระบวนการที่ทำให้เราได้ตะกรุบกับอัลลอฮ์อย่างแท้จริงโดยผ่านการถือศีลอด นั้นการถือศีลอดไม่ใช่เพียงแค่ว่าการบวชการอดอาหารอย่างเดียวไม่ใช่นะแต่การถือศีลอดนั้นชะรีอะห์สยาม บทบัญญัติในการถือศีลอดนั้นก็คือให้เราได้บวชบาปด้วยจำไว้มันบวชเหมือนกันบวชบาปเนี่ยมันคำที่มันท้องกัน บวชกระเพาะ สองบวชบาปสาม บวชนับซู บวชอารมณ์ความอยากเราเนี่ย ให้บวชด้วย นั่นคือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราได้ทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง สาธิสันประเด็นที่3อีกข้อหนึ่ง ฮิกมะห์วิทยาปัญญาความดีที่เราได้รับในการถือศีลอดนี้ อินนะแท้จริงอิสติมรอรฮาละติตตะชับบุ แท้จริงในการคงสภาพอิ่มอยู่ตลอดเวลาฟีฮายาติลมุสลิมีนในชีวิตของการมุสลิมอิ่มอยู่ตลอดเวลาไม่รู้สึกหิวเลยเนี่ย มินชะนีฮี ในเรื่องนี้ ในการที่อิ่มตลอดเวลาไม่เคยอดเลยเนี่ย มันเป็นเหตุให้ทำให้เกิดอะไรล่ะไอยุกอมิรอมาชาอิรอ มันทำให้จมอยู่ในความรู้สึกกอมะรอนะมันทำให้เขานั้นจมอยู่ มาชาอิรอฮูความรู้สึก บีอัสบาบิลกิสบะ รู้สึกว่าหัวใจนั้นมีความหยาบ กระด้าง ไม่นึกถึงความตายไม่นึกถึง โลกอาคิเราะห์เท่าไหร่นะคือกิสวะ กิสวะตุลกุลูบความหยาบกระด้างของหัวใจ มี ตะกับบตยะโสคือมีเงินมีทองมีความอิ่มมีความพร้อมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ถ้าชีวิตของมุสลิมเป็นแบบนี้ การที่จะนึกถึงอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์มันน้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วพอสังเกตเห็นดิ คนที่มีความพร้อม มีกินมีใช้มีอิ่มมีพีมันส่วนใหญ่ไม่เคยนึกถึงอัลลอฮ์เพราะว่าใจมันจะหยาบใจมันจะแข็งกระด้าง ว่าอยู่นัมมีฟีนัฟซิฮีและเป็นการกระตุ้น ให้หัวใจของเขานั้น เป็นการกระตุ้นให้ในหัวใจของเขานั้นอาวามิละ อัตตุยาน สะพานหรือสิ่งที่จะมากระตุ้นอาวามินสิ่งที่จะมากระตุ้นอัตตุยานให้ทำความชั่ว ทำความผิด พอมีนัฟซูมีอารมณ์อิ่มแล้วมีนัฟซูมีอารมณ์มันก็จะเป็นตัวที่แบบอาวามินไปกระตุ้นไปเร่ง อัตตุยานให้ทำความผิดทำความชั่ว นั่นโดยปกติเป็นแบบนี้ถ้าหากว่าอิ่มกันตลอดเวลาสบายอยู่ ตลอดเวลาเนี่ย วะกีลาหุมาทั้งสองสิ่งนี้ สองสิ่งคืออะไรหัวใจที่หยาบกระด้างหัวใจที่หยาบกระด้าง แล้วก็ นับสูที่ได้รับการกระตุ้นให้ทำบาป ยะตานาฟามะอาชะนินมุสลิมเป็นสิ่งที่ค้านกับเรื่องของมุสลิมเรื่องของมุสลิมไม่มี มุสลิมต้องมีจิตใจที่อ่อนโยนกับเรื่องของอัลลอฮ์อ่อนโยนในการใช้ชีวิตมีความขุชัว แต่ขุชัวความนอบน้อมถ่อมตนไม่ยะโสไม่โอหังคิดถึงเรื่องของอาคิเราะห์ ไม่หลงดุนยา แล้วก็ไม่ตกอยู่ในตุกยานการละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์คือไม่ทำความออกห่างจากบาปง่ายๆเรื่องของมุสลิมจะเป็นแบบนั้น ฟากานะฟีชะรีอะติอิสลามดังนั้นในบทบัญญัติในการถือศีลอด มามีสิ่ง ยูฮัซซิบุนัฟซัลมุสลิมขัดเกลา จิตวิญญาณของมุสลิมให้ออกห่างจากเรื่องนี้ บวชแล้วสร้างชีวิตของเราสร้างจิตวิญญาณให้เรานั้นนอบน้อมถ่อมตนนึกถึงอาคิเราะห์ เราจะต้องตายนะและเราจะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ เราบวชทำตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์นะตระหนักอยู่ตลอดเวลาเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ นะจะจนจะมียังไง คนจนก็ต้องบวชคนรวยก็ต้องบวช มันทำให้นึกถึงว่าชีวิตของมันไม่ได้มีสบายอยู่ตลอดเวลานะ ชีวิตมันมีสุขมีทุกข์ มันขัดเกลาจิตวิญญาณนะนั้นบวชแล้วให้ได้วิญญาณของเรานั้นขัดเกลา วะยัรฮะฟุมาชาอิรฮูและมีสิ่งที่จะมา ยารฮะฟูแปลว่ายุคัฟฟิฟู มาละลาย จะทำให้เบาลงคือมาละลายมาชาอิรฮูความรู้สึกที่หัวใจหยาบกระด้าง ที่หัวใจที่หยาบหัวใจนึกแต่เรื่องของดุนยานึกแต่เรื่องการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ นึกแต่ทำตามอารมณ์นับสูไม่มันมีในการถือศีลอดมีกระบวนการมีหลักการที่ใช้ให้เรานั้น เอาชนะนับสู แล้วก็มาละลายความรู้สึกหัวใจที่แข็งกระด้าง มาละลายอาวามิลสิ่งที่มากระตุ้นให้เราทำบาป ให้มันเบาลง นั่นคือการถือศีลอดที่อัลลอฮ์ให้กับเรามามันมีความลับ ที่ซ่อนอยู่มีฮิกมะห์มีวิทยาปัญญาที่ซ่อนอยู่มากกว่าเพียงแค่อดข้าวอดน้ำมันไม่ใช่เพียงแค่นั้น ดังนั้นอัลลอฮ์ต้องการที่จะสอนเราหลายสิ่งหลายอย่าง นั้น <coughs> ขอให้เราได้ซึมซับกับจิตวิญญาณซึมซับกับความดีฮิกมะห์ที่อยู่ในการถือศีลอดนะ โดยการให้เรานั้นทำตามจิตโดยการที่เรานั้นทำตามบทบัญญัติชะรีอะห์ของการถือศีลอด ทำยังไงล่ะอ๋อบวชให้เรารู้ว่าอ๋อบวช3ระดับ1บวช อวัยวะบวชไม่กินไม่ดื่มอันนี้บวชแล้ว2บวชบาปให้ได้อะไรที่เกิดบาปเราบวช3บวชนับซูใจเราเนี่ยบวชนับซูในการคิดในการใฝ่ในการที่จะคอยตามนับซูอารมณ์ความต้องการของเรานั้นเอาชนะอารมณ์ให้ได้ซึ่งมันเป็นจุดสูงสุดของการถือศีลอดด้วยซ้ำไป นั้นบรรดาอุลามะบอกว่าการถือบวช3ระดับนั้นก็คือ1การถือศีลอดของอาวามของคนทั่วไปของคนรากหญ้า 80% มีความรู้สึกว่าอ๋อบวชก็คือบวชเพียงแค่ร่างของการถือศีลอดไม่กินไม่ดื่มไม่ทำให้เสียศีลอดก็ทำเพียงรักษาเพียงแค่นี้อันนี้ 80% จะคิดแบบนี้ แต่ให้เรารู้ว่าอ๋อมันเป็นเพียงแค่ว่าการถือศีลอดในระดับรากหญ้าเอง นั้นต้องอัพขึ้นมาอัปเกรดการถือศีลอดของเรามาให้ได้ว่าอ๋อข้อที่2มาบวชแล้วนั้นต้องให้บวชบาปบวชบาป อันนี้เป็นคอร์สเป็นการถือศีลอดของคนพิเศษ คนระดับกลาง นะซึ่งมีอยู่ประมาณ สัก 15% ที่เราบวชบาปกันอย่างเต็มที่ไม่พูดไม่คิดไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ดี ทุกครั้งที่ทำบาปทุกครั้งที่ทำสิ่งที่ไม่ดี ดูในสิ่งที่ไม่ดี เพลินอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นตัวตัดคะแนนการถือศีลอดของเราบวชสิ่งนี้ได้ ฝึกตัวเราให้เอาชนะนัฟซูให้ได้ในเรื่องนี้ในการโอกาสในการถือศีลอด และสุดท้ายเลยคือบวชนัฟซูซึ่งเราไม่เคยได้ถึงกันเท่าไหร่ อาจจะมีอยู่ประมาณสัก 5% จริงๆที่บวชนัฟซูอย่างจริงๆคือเอาชนะนัฟซูเราให้ได้ ความต้องการของเราความอิจฉาริษยาความโลภความหลงที่มันเกี่ยวกับนัฟซูเนี่ยอารมณ์ความต้องการอารมณ์ใคร่ความต้องการของเราในจิตใจบางคนแปลนัฟซูแปลว่ากิเลสง่ายๆนี่แหละ เอาชนะสิ่งนี้ให้ได้ ไม่ไปคอยตามมันเอาชนะมันให้ได้ ให้เราเป็นนายมันให้ได้ ที่มันมีอารมณ์ความอยากมีแต่เอาชนะมันให้ได้ไม่เป็นทาสมันจะเป็นนายมันให้ได้ ใช้ไปในสิ่งที่ดี นั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นบุคคลหนึ่งนะที่ได้ซึมซับ กับจิตวิญญาณการถือศีลอด กับอัสรอรความลับที่อยู่ในการถือศีลอดโดยการทำตาม บทบัญญัติการถือศีลอดอย่างแท้จริงโดย3ระดับนี้ให้ได้ว่าอ๋อ3ระดับนี้ตักวาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคือศีลอดในระดับ รากหญ้าแล้วคือเปลือกของการถือศีลอด ไม่กินไม่ดื่มแล้ว2บวชบาป3บวชนับสูทำได้แบบนี้เข้าถึงจิตวิญญาณการถือศีลอดอย่างแน่นอนศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน